วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ รีเซ็ต รีเซ็ตไฟรูปประแจของรถยาริสนะครับ เริ่มต้นเราเข้าไปที่ การตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเห็นไหมครับรูป รูปเฟือง รูปเฟืองแล้วเราก็เลื่อน กดที่พวงมาลัย กดเลื่อนลงมาเลื่อนไปเรื่อยๆ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง กด Enter รีเซ็ตการเตือน รีเซ็ตการเตือนน้ำมันเครื่องเสื่อมสภาพ รีเซ็ตหลังจากเปลี่ยนทำการรีเซ็ตหรือไม่ ให้เราเลื่อนไปคำว่าใช่แล้วกด Enter ค้าง รีเซ็ตการเตือนน้ำมันเครื่องเสื่อมสภาพ รีเซ็ตเรียบร้อย ไฟรูปประแจก็จะหายไปนะครับ เนี่ยไม่มีข้อความแล้วครับผม สตาร์ทเครื่อง ฮัลโหล จบขั้นตอน